นะครับ เราจะลง พ่อ <laughs> ทั้งลงทั้งขึ้นนะคะ จะถึงสังขละแล้วนะคะ อีกประมาณ 20 กิโล มีลงเนิน มีโค้ง โค้ง
ใส่เมนวลแล้วครับเนี่ย
โอ้
ออโต้ ไม่ทันใจ
โห ดูทางเนี่ย เขาทำทางใหม่นะ สมัยเรามา 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ ยังขับหวาดเสียวกว่านี้อีก นี่ก็ทำทางใหม่กว้างกว่าเดิม แล้วก็มี กันโค้งให้
เมนวล3 4 3 4
<laughs>
เวลาลง2ขึ้น3
ตอนนี้2แล้วนะคะ
2แล้วสูงจัดชันจัดเลย
<laughs> โอ้ยมีเตือนเยอะเลยอ่ะ 60 กิโล 2 นาที ขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นอีกแล้ว
3เกียร์3เหลือเหลือไหม
3ได้ไหม
ออโต้ออโต้ OX นะฮะ OX 1.9
โอ้ยขึ้นอีก 2 2 เกียร์ 2 เกียร์2
<laughs> 2แล้ว2แล้ว2แล้วนะ
ขึ้นไหวไหม
สบาย2เหลือ โอ้โห
โอ้ยขึ้นอีกอะยาวเลยอะ
คุณเอ๋ย
นี่เรามาทดสอบ ขึ้น
มีรถ
รถบรรทุก
ไฟแดงด้วยค่ายเดียวกันด้วย
ทดสอบขึ้นเขา ลงเขาของ สังขละก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้า ไปขึ้นเขาแถวเหนือมั่ง มาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้ เพื่อนๆแซงขวากันไปก่อน ขับรถขับลาช่วยเตือนกันด้วยนะคะ แซงได้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ลงอีกแล้วครับ ลงอีกแล้วนะครับ ใส่เกียร์3เป็นเกียร์4ยังไงล่ะคำล้น คำล้นชอบ ใส่เกียร์2ลงล่าง
มันก็ต้องชุดไว้ให้มันช้าตีแล้วไม่ต้องไปนั่นเบรกเท่าไหร่
โอ้ยทุกคันใช้เกียร์ต่ำนะครับ เกียร์ต่ำนะครับ
เขาทำใหม่เนี่ยทาง
มาถึงตรงนี้จะเป็นทางที่แยกกันแล้วนะ
วิ่งแต่ตัว
ทางวิ่ง โอ้ยสวยสวยข้างซ้ายก็สวย ข้างบนก็เป็นเขาข้างซ้ายก็เป็นแม่น้ำ
ลงเขาแล้วมั้งเนี่ย
ลงยาว1 กิโลนะคะ เรามาหลักกิโลเมตรที่265จากจังหวัดกาญนะคะ ถนนเส้นนี้ไปถึง เจดีย์3องค์เลยนะคะ ถนนสาย323ลงแล้วตอนนี้ลงยาว1 กิโลนะคะ หู <laughs> หูดับ200 เมตร500 เมตรโอ้ยมีมองไปไกลๆมีแม่น้ำล้อมรอบเลยอ่ะโอ้ตรงนี้ทางเสีย ทางเสีย
โอ้ ทางแตกหมดเลย
โอ้ เอ๊ะตรงนี้เป็นทางที่ มันสไลด์ลงนะดินอ่ะ โอ้
รถสิบล้อนี่รถหนัก
ถึงจุดพักรถแล้วมีจุดพักรถด้วยอีก1 กิโล ของ ค่าย หยดน้ำ หยดน้ำเปล่า ไม่ใช่ โค้งอันตราย โอ้ย บรรยากาศดีมากเลยจะถึงสะพานมอญ จะไปให้ถึงสะพานมอญ <coughs> ก่อนตะวันตกดินนะ <coughs> โอ้ดูทางเลย นี่เกียร์2แล้วนะคะ เกียร์2แล้ว <coughs> ขึ้นเกียร์3แล้วนะครับ เดี๋ยวเราถึงจุดพักรถแล้วก็ หยุดพักแป๊บหนึ่งพักคนขับ แต่คนขับเขาไม่เพลียเท่าไหร่อ่ะ ขับรถแบบสบายๆ ใช่ปะ
รถขับง่าย
รถขับง่าย
เกียร์ออโต้มันช่วยได้เยอะ
เดี๋ยวเราถึงใกล้ถึง สะพานมอญเดี๋ยว ตรงนั้นก็ทำเหมือนจะทำอะไรเลยนะ
เราขึ้นเขาลงเขาเราก็ใช้เมนวลบวกลบเท่าไรก็ว่าไป แล้วแต่เนิน ถ้าทางเรียบๆก็ใช้ ดีตลอด ดียาวขึ้นเนินลงเนินใช้เมนวลเอา นี่ยังลงเนินเรื่อยๆทางเรียบๆแล้วก็บวกบวกบวก เดี๋ยวพอหมดเนินเราก็ ใช้ดี ปกติ
แยกข้างหน้า เมื่อกี้เขาว่าเหลืออีกกี่กิโลให้หนูไอ้ปตท
บักโลเดียว
เออนานนะ
ลงนาน
มีสิ โอ้ย เตะท่า เตะท่าถ่ายรูปอ่ะ โอเคเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนดูใหม่นะคะ
เดี๋ยวอัปเดตใหม่
เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ